ลองนึกภาพตามนะครับว่าการสร้างความมั่นคงทางการเงินเนี่ยมันก็เหมือนการสร้างตึกสูงเลยค่ะ ต้องมีพิมพ์เขียวที่แข็งแรงมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวที่ว่านี้กัน ที่เขาเรียกกันว่าพีระมิดทางการเงิน ไปดูกันเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับ โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจที่แบบ เอ๊ะกำไรก็เยอะนะ แต่เงินมันหายไปไหนหมด หรือแม้แต่พนักงานประจำที่รู้สึกว่าทำไมเงินเดือนเหมือนจะระเหยไปก่อนสิ้นเดือนตลอดเลย ปัญหานี้มีทางออกครับ คือทางแก้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การหาเงินให้มากขึ้นนะครับ แต่หัวใจสำคัญเลยก็คือการวางโครงสร้างการเงิน ให้มันแข็งแรงเป็นระบบ ซึ่งกุญแจสำคัญก็คือโมเดลที่พิสูจน์มาแล้วอย่างพีระมิดทางการเงินนี่แหละครับ เอาละครับ วันนี้เราจะค่อยๆไต่พีระมิดนี้ขึ้นไปทีละชั้นกันนะ เริ่มจากฐานรากเลย คือเรื่องการจัดการเงิน ต่อด้วยเกราะป้องกัน แล้วก็ไปที่เครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง และปิดท้ายด้วยการส่งต่อมรดกครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ชั้นแรกเลย ซึ่งเป็นชั้นที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือฐานรากครับสำหรับพีระมิดการเงินเนี่ย ฐานรากก็คือการจัดการเงินสดนี่เอง เพราะถ้าฐานไม่แน่นนะ ทุกอย่างที่สร้างทับขึ้นไป ก็พร้อมจะพังลงมาได้ง่ายๆเลย ทีนี้การจัดการกระแสเงินสดให้ดีเนี่ย มันมีเสาหลักอยู่ สาม ต้นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการทำงบประมาณ หรือ budgeting เพื่อให้รู้จริง ๆ ว่าเงินเข้าออกไปทางไหนบ้าง สอง คือต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน เป็นกันชน และสุดท้ายคือการจัดการหนี้สินอย่างเป็นระบบครับ ถ้าไม่รู้จะเริ่มทำงบประมาณยังไง ลองใช้กฎง่ายๆ นี้ดูก่อนก็ได้ครับ คือกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ว่ากันง่ายๆก็คือแบ่งรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปสำหรับรายจ่ายที่จำเป็นจริง ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับของที่อยากได้ให้รางวัลตัวเองบ้าง และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยกันไว้สำหรับการออมและจ่ายหนี้เลย วิธีนี้จะช่วยให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราถูกจัดสรรอย่างมีเป้าหมายชัดเจนครับ แล้วไอ้เจ้าเงินสำรองฉุกเฉินที่ว่าเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ แล้วต้องมีเท่าไหร่ดี ก็จะต่างกันไปตามความมั่นคงของรายได้ครับ ถ้าเป็นพนักงานประจำที่มีรายได้สม่ำเสมอ อาจจะเตรียมไว้สัก สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายก็พอ แต่สำหรับฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจที่รายได้ไม่แน่นอน ควรจะมีเผื่อไว้อย่างน้อย สิบสอง เดือนขึ้นไปเลยครับ อุ่นใจกว่าเยอะ เอาละครับ พอเราสร้างฐานรากที่แข็งแรงแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการปกป้องมันนั่นเอง เราจะขึ้นมาที่ชั้น สอง ของพีระมิดกันแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเกราะป้องกันที่จะมาช่วยปกป้องทรัพย์สินและรายได้ของเราจากความเสี่ยงที่ไม่คาดฝัน สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ มีความเสี่ยงเรื่องหนึ่งที่น่าตกใจมากคือ ภาษีซ้ำซ้อน นึกภาพตามนะครับ บริษัทมีกำไรก็ต้องเสียภาษีนิติบุคคลไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ ทีนี้พอจะปันผลกำไรนั้นออกมาให้ตัวเองในฐานะผู้ถือหุ้น ก็ต้องเอามาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกรอบ ซึ่งอาจจะสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมๆกันแล้ว โห เงินที่หามาได้แทบเป็นแทบตายอาจจะหายไปเกือบครึ่ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน มันมีทางออกครับ จริง ๆ แล้วมันมีเครื่องมือทางการเงินบางอย่าง อย่างเช่นการทำประกันบางประเภท ในชื่อของบริษัท ที่สามารถเปลี่ยนภาระภาษีก้อนโตตรงนี้ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ของทั้งบริษัทและครอบครัวได้เลย อันนี้เรียกว่าเป็นการวางแผนที่ฉลาดมากๆครับ พอพูดถึงเรื่องประกันชีวิตเนี่ย มันจะมีแนวทางหลักๆ อยู่ สอง แบบให้เลือกนะครับ แบบแรกเลยคือเน้นความคุ้มครองเพียวๆเลย เรียกว่า term life insurance อันนี้ก็จะคุ้มครองในช่วงเวลาที่เรากำหนด เบี้ยประกันก็จะไม่สูงมากนัก ส่วนอีกแบบจะเป็นแนวผสมผสานครับ คือได้ทั้งความคุ้มครองบวกกับการลงทุนหรือการออมไปด้วย อย่างพวก unit linked หรือ whole life ซึ่งแบบนี้เนี่ย นอกจากจะคุ้มครองแล้วยังเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้อีกด้วย และเกราะป้องกันของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ประกันชีวิตนะครับ เกราะที่สมบูรณ์จริง ๆ ควรจะครอบคลุมความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วย ลอง checklist ตามกันดูนะ มีประกันสุขภาพหรือยัง ไว้สำหรับค่ารักษาพยาบาลแพง ๆ มีประกันโรคร้ายแรงไหม ที่จะให้เงินก้อนโตมาถ้าเกิดป่วยหนัก แล้วถ้าทำงานไม่ได้ล่ะ ก็ต้องมีประกันทุพพลภาพมาทดแทนรายได้ สุดท้ายคือหนี้ก้อนใหญ่ ๆ อย่างบ้านหรือรถยนต์ ก็ควรมีประกันคุ้มครองไว้ด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีทั้งฐานที่มั่นคง มีทั้งเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งแล้ว ถึงเวลาเปิดเกมรุกกันแล้วครับ เราจะขึ้นไปที่ชั้น สาม ของพีระมิด ซึ่งก็คือเครื่องยนต์สร้างการเติบโต ที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยทำงานสร้างความมั่งคั่งให้เราบ้าง พอพูดถึงการลงทุนเครื่องมือมันก็มีหลากหลายมากเลยครับ การเลือกที่เหมาะสมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการสร้างสมดุลระหว่าง ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ กับผลตอบแทนที่เราคาดหวัง มันก็มีตัวเลือกตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำๆผลตอบแทนนิ่งๆ อย่างตราสารหนี้ ไปจนถึงความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงขึ้น อย่างพวกกองทุนรวมหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ครับ แล้วไม่ว่าจะเลือกลงทุนในอะไรนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของการบริหารความเสี่ยงเลยก็คือ การกระจายการลงทุน หรือที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า diversification นั่นเองครับ ไอเดียของมันก็ง่าย ๆ เลยครับ สรุปได้ดีที่สุดด้วยคำพูดคลาสสิกที่ว่า อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียวทำไมนะหรอ ก็เพราะว่าถ้าตะกร้าใบนั้นตก ไข่ก็แตกหมด แต่ถ้าเรากระจายไข่ไปหลาย ๆ ตะกร้า ตะกร้าหนึ่งมีปัญหา อย่างน้อยเราก็ยังมีไข่ในตะกร้าอื่นเหลืออยู่ไงครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้การลงทุนของเรามีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ ต้องวางแผนภาษีควบคู่ไปด้วยครับ เราสามารถใช้เครื่องมือช่วยลดหย่อนภาษี อย่างเช่นกองทุน RMF LTF หรือแม้แต่ประกันบางประเภท เพื่อทำให้เงินลงทุนของเราเติบโตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนั่นเอง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยอดของพีระมิดกันแล้วครับ ซึ่งชั้นบนสุดนี้เป็นเรื่องของการสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา นั่นก็คือมรดก หรือการวางแผนเพื่อส่งต่อความมั่งคั่งที่เราสร้างมาให้กับคนรุ่นต่อไป แล้วการส่งต่อมรดกให้ราบรื่นเนี่ย หลักๆ แล้วมันมีอยู่ สาม ขั้นตอนสำคัญสำคัญที่ต้องทำนะครับ หนึ่ง คือการเขียนพินัยกรรมให้ชัดเจน สอง คือต้องคอยอัปเดตรายชื่อผู้รับผลประโยชน์ต่างๆ ให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ และ สาม อันนี้สำคัญมาก คือการวางแผนภาษีมรดกครับ ทำไมต้องวางแผนภาษีมรดก เพราะการเข้าใจกฎหมายในประเทศเนี่ยสำคัญมากๆครับ อย่างในประเทศไทยเรา ถ้ามรดกมีมูลค่าเกิน ร้อย ล้านบาท จะต้องเสียภาษีทันที ดังนั้นการวางแผนล่วงหน้าจึงจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลย เพื่อรักษามูลค่าของทรัพย์สินที่เราหามาทางชีวิตไว้ให้ได้มากที่สุด แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ มันก็มีกลยุทธ์ที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ได้หลายวิธีเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการทยอยให้เป็นของขวัญในแต่ละปี ซึ่งจะมีลิมิตที่ปลอดภาษีอยู่ หรือการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า trust มาช่วยบริหารจัดการและปกป้องทรัพย์สิน หรืออีกวิธีที่นิยมกันมากก็คือการใช้ประกันชีวิตครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วเงินที่ได้จากประกันชีวิตเนี่ยจะไม่ถูกนับเป็นมรดกที่ต้องเสียภาษี และทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือพีระมิดทางการเงินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สร้างครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันเป็นเหมือนแผนที่ที่มีชีวิต ที่เราต้องคอยกลับมาทบทวนและปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ตามช่วงชีวิตที่เปลี่ยนไป เพื่อให้มันนำทางเราไปสู่ความสงบสุขทางการเงินที่แท้จริงได้ ในวันนี้กรอบความคิดของพีระมิดทางการเงิน ได้มอบเครื่องมือให้เราครบแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ พีระมิดทางการเงินของเรานั้น ถูกสร้างขึ้นมาให้แข็งแกร่งและยั่งยืนแล้วหรือยัง